โอ้ใครเอาไม้ล้อมมาตั้งไว้เนี่ย
เฮ้ยขุดเลยไปเร็วเร็วเร็วที่
เอา ไปขุดอะไรไม้มันอยู่ในที่
เอ้า
มันอยู่เดิมๆมันเลย
ที่เรามานี่เราไม่ได้มาขุดไม้ล้อมใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้โครงการนี้เขามีไม้
อ๋อโอ้โห
ไว้เลย
ผมก็ตามทีมงานมาเฮ้ยมาช่วยกันขุดไม้ล้อมเร็ว
บาโอ้โห
เจ้าของไม่อยู่พอดี
ต้นนั้นยังต้นตาลเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า20 ปีนะ
ไปดูใกล้ๆได้ไหม
ได้ดิ
วันนี้ที่มารีวิวหรือมาเล่นลิเก
อ้าวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะไปต่อเนี่ย
นี่มันชุดอะไรเนี่ย
อ้าวหลังจากสงกรานต์
มันเป็น แฟชั่นหลังสงกรานต์ก็ต้องแบบ สไตล์แบบสบายๆ
สบายสบาย
ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรชีวิตมากมาย คือพูดง่ายว่าสงกรานต์เนี่ยหมดตัวแล้ว เที่ยวคาราโอเกะหมด
<laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ไปไหนแล้ว
อ๋อไม่ได้ไปใช่ไหมไหนแป้งไหนจะมาทำอะไรเนี่ย
นี่ไงนี่แต่
เฮ้ยอย่าบอกนะมาขายอีกแล้วอะ
มาแนะนำมาแนะนำ
มาแนะนำ ซื้อไม่ซื้อเรื่องของท่านเพราะฉะนั้นเราอยากให้ท่านได้ประโยชน์จากการที่เรามารีวิว
ใช่ นี่ถนนในโครงการเป็นไง
มันอยู่ที่ไหนยังไม่ได้บอกเลย
อ้าวอยู่อู่ทองสุพรรณบุรีสิ
อู่ทองสุพรรณบุรีห่างจากกรุงเทพก็100 กว่ากิโล
100 กว่ากิโล
แล้ว
แล้วก็ไม่ได้ไกลไหนละเทศบาลหายไปไหนเนี่ย
คือเทศบาลตำบลบ้านโค้งอยู่ข้างหน้านี่เองท่านอยากรู้ว่าแปลงนี้อยู่ที่ไหนก็พิมพ์เลยเทศบาลตำบลบ้านโค้ง
ใช่
อำเภออู่ทองสุพรรณบุรี
แล้วก็ถนนอะไรนะ
เส้น333กำลังทำสี่เลนด้วย
นี่ไงนี่ประมาณกิโลกว่านี่รถวิ่งเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยกำลังทำสี่เลนไฟฟ้ามีประปามีนะ
มีแล้ว
ไหนให้ดูขอบเขตซะหน่อย
นี่ไงนี่หลักนี้เลย
หลักนี้ ถึงไหน
ถึงหลักนู้น ประมาณ50 กว่าเมตรเอาตรงนู้นก่อนตรงนู้นก่อน
ข้างหน้าเนี่ย ติดสาธารณะประมาณ50 กว่าเมตรโครงการนี้เพิ่งเริ่มเปิดขาย
ใช่
แต่แปลงนี้พิเศษนี่คือ3 ไร่ครึ่งไร่เท่าไหร่นะ
ไร่ละ420,000
420,000คูณแล้วเป็นเงินเท่าไหร่
1 ล้านเท่าไหร่1,470,000เหรอ
1,470,000อาทิตย์ที่แล้วผมมารีวิวคนเดียวผมน่าจะเมาแดดอะ
บอกไปเท่าไหร่
ผมไปบอก 1.58 ก็ยังงงไปเอา 1.58 มาจากไหน
ขายต้นไม้เขาด้วยสิ
แต่ผมพูดนะว่าไร่ละ 420,000 3 ไร่ครึ่งกดแล้วนะ 1.58 FC ก็ทักกันมาเต็มนี่กดผิดหรือเปล่า
ไปกดผิด
กดผิดกดเครื่องเลขผิด ก็คือง่ายๆเขาขายเป็นไร่แหละแต่เรามาคูณให้ นี่ยันธงข้างหลังนู่นเลย
อันน่ะโอ้ย
ไหนที่
70 เมตรได้นะเนี่ย
ได้
โอ้
แล้วแถวนี้มันมีเป็น10 ไร่เลย10 แปลง
40 แปลง
เดี๋ยวจะมีเพื่อนบ้านมาเนี่ยแล้วมีวิวภูเขาด้วยนะ สงกรานต์พายุมาป้ายเล่นเราป้ายเราพังเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเปลี่ยน
พายุมันมานี่ข้างหลังเป็นวิวภูเขาทั้งนั้นเลย แปลงนี้มันพิเศษคือว่ามันมีต้นไม้ ไปดูต้นไม้ล้อมหน่อยที่อื่น
เอานี้แปลงนี้มี
แต่อันนี้ไม่ใช่ไม้ล้อมใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม้จากธรรมชาติที่มันเกิดเอง
แต่ดีมันโชคดีคือในแปลงนี้ได้ต้นไม้3 ต้น มีอะไรบ้างล่ะ
อ้าวต้นตาลหนึ่ง
ต้นตาลหนึ่ง
มะขาม
มะขาม2
สะเดา
3 3 ต้น คือ
เอ้ยนับผิดเปล่าบอกเขามี3 ต้นบอกต้นตาลหนึ่งมะขาม2ก็เป็น3มาสิเนี่ย
อ๋อแล้วนั่นเป็น4ก็เป็น7มุกนี้ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
<laughs> ไม่เล่นใช่ไหม
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น เล่นมากเดี๋ยวไม่ได้ คือ มันมีเนี่ยตรงนู้นเขาก็มีแต่ตรงนู้นเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาจะเป็นสะเดา
สะเดา
บางทีคนบอกว่ามันไม่ใช่ไม้เศรษฐกิจไม่ยังไงไม่มีค่ามากแต่มะขามเนี่ยก็จะโตมานาน
โอ้โห
แล้วอันนู้นก็มีแปลงนึงนะที่มีต้นอะไรก็ไม่รู้นะตาลใช่ไหม
อันนั้นต้นตาล
เรามาดูในแปลงที่เรานำให้ท่านมาชมดีกว่า
ใช่ นี่ต้นตาลก็ อายุมันจะยืนมะขามให้คนเกรงขามนี่
ต้นตาลคือแบบบึกบึน ลำซำนี่
ใช่
เขาเรียกว่าต้นไม่ใช่ต้นลำซำนะหมายความว่าปลูกต้นตาลแล้วเนี่ยมันจะรวย
อ่า
เป็นต้นไม้ยืนหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่
ไปดูที่มันกี่คนออกพี่อึ่ง
สองสาม
ที่ดินเนี่ยคงไม่ต้องมีอะไร present มากเนาะน้ำไม่ท่วม
อ่า
ไฟฟ้ามีประปามีโฉนดคุดแดง
อ่า
อยู่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองสุพรรณ
ใช่
ข้างหน้าถนนเป็นสาธารณะ
อ่ะ
แปลงนี้3 ไร่ครึ่ง 1.47 ล้าน
สี่เจ็ด อ่ะ พอเลิก
ราคานี้ไม่ได้ลด
จบกลับบ้านเถอะ
ไม่พูดละไม่พูดเรื่องราคาไม่พูดถึงการขายละ
<laughs> เข้าลมสิ
จะมาดูต้นตาล
<laughs> สามคนได้นะ
ที่อบหน่อยอบหน่อย
โหอบเนี่ยมันต้นตาลเนี่ยใครไม่เคยนั่นนะระวังบาดอ่ะเหมือนกันนะ
เขาเรียกอะไรนะกาบหรืออะไรนะ
กาบมันเนี่ย
กาบก็คือมันเป็นใบของมันนี่แหละแต่เพียงแต่ว่ามันแห้งแล้ว
แต่ทั้ง เออ อ่า
ผมมองอย่างน้อย4 คนนะ
ใช่ใช่
ได้ไหม
ได้
ถ้าที่อึ่งอบนี่กี่คน
ผมเอาสามเนี่ยเพราะตัวผมใหญ่ตัวยาวไง
พี่อึ่งคนหนึ่งเมียน้อยคนที่หนึ่งเมียน้อยคนที่สอง
อ่า อ่า มัน
เมียน้อยคนที่สาม
มันจะไม่ตบกันเละเลยนะ
โอ้จับมือกันไงเขาจับมือกันนะ
<laughs> อ๋อสามัคคีคือจะกระทืบหัวมันว่างั้นนะเออ
สามคนมาจับมือกัน
โอ้
ต้นนี้ใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่
เส้นผ่าศูนย์กลางผมว่าเป็นเมตร
ได้
ถึงนะแล้วอายุนี่ผมว่าอย่างน้อยก็
ได้
แก่กว่าที่อื่นแล้วกัน
เออน่าจะได้น่าจะได้
ได้นี่อย่างน้อย 50-60 ปีอ่ะ
เออ
ไม่ได้ธรรมดานะกว่าจะโตได้อย่างนี้
โอ้10 ปีบางทีแค่เนี้ย
ไปดูมะขามที่อื่น
อ่ะเฮ้ยนี่ผมชอบมากเลยมะขามเนี่ย
ผมว่าอย่างน้อยมี100อ่ะ
มะขามเนี่ยนะ
ได้ไหม
ได้
100 ปีอ่ะ
เออ
ที่อื่นเคยเกิดมาแล้วเห็นต้นไม้แถวบ้านไหม โตมาพออายุที่ถึงจะ70เนี่ยไปดูมันยังต้นเล็กอยู่เลย
มี ผมเกิดมา50 กว่าแล้ว
เอาไม่ใช่70เหรอ
ไม่ถึง
อ๋อ50 กว่าแล้วเห็นอย่างนี้50 กว่าแล้ววันนั้น FC บอกว่า18มันคืออะไร
ที่เหลือแล้วมั้ง
อ๋อ
เหลือ18 ปีตายหรือเปล่า
อายุจริงๆอ่ะ50 กว่าแต่อายุหน้า18เขาหมายถึงอย่างนั้น
อ๋อ เอ๊ะเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยแหมลืมขอเบอร์เดี๋ยวลืมขอเบอร์สิ
เดี๋ยวเอาเลขที่บัญชีมา โหที่อึง โอบสักหน่อยที่
โอ้โหไม่มิดแล้ว
อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็น ผมว่า6 คนได้ไหม
ได้ได้
6 คนโอบ ต้นมันใหญ่มากแต่เพียงแต่ว่า
เออ
ยอดมันเนี่ยมันด้วนอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาตัดแต่งมันไง
ให้มันเป็นพุ่มแต่โคนต้นอย่างน้อย6
เออ
7 คนนะอ่ะ
อ่าบางคนก็กลัวไงเฮ้ยต้นไม้ใหญ่เก่าแก่มีอะไรเปล่า
บางคนก็ไปกลัวมีผีสิง
ผมว่าดีเลยละ กว่าจะได้ขนาดเนี้ย
มัน ใช้เวลา
เออ
บางคนกลัวมีเทวดาหรือเปล่าขอหวยได้ไหม
อ่า
อยู่ที่คนคิด
ครับ
ถ้าคนเขามองโอ้โหมันเป็นอนุรักษ์ที่ไม่ได้ไปขุดไปซื้อไปหามามันมีอยู่แล้ว
เออ
มันก็แสดงว่าที่ตรงนี้มันมีคุณค่า
ใช่ที่บ้านผมทำไว้ปลูกไว้เนี่ยต้นขนาดเนี้ย4 ปีมะขามนะ
โอ้โหก็จะขึ้นได้
4 ปี
ถ้าจะรอนี่ต้นเท่านี้ก็รอที่ถึงอายุประมาณ200กว่า
200 กว่าปีเล่นขี้กันเถอะ
เนี่ยที่ มันโล่งๆเลยนะแปลงนี้มันโล่งๆแต่ข้างหน้านี่คือชุมชนหมดเลยนะ
ชุมชนสินะถนนใหญ่ไง333อ่ะ
เนี่ย แล้วดูดิตรงธงนี่คือโครงการเราหมดเลยนะแต่มันเริ่มทยอยขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วอะเนี่ยเห็นไหมเห็นภูเขาไหมที่
ใช่
มีเสือไหมแถวนี้
เสือเหรอ เสือมันจะมานี่เหรอ
ไม่มาหรอมั้ง
เสือมันก็ขึ้นเขาไปหมดแล้วสิ
มันไม่มีแถวนี้มันไม่ใช่เขตป่าไม้แล้วอันนี้ห่างจากกรุงเทพกี่กิโล
มันไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ ผมให้เลย110 กิโลกว่าๆหน่อยๆก็ไม่น่าเกินนั่นบางทีท่านอาจจะอยู่ค่อนไปทางนู้นค่อนมาทางนี้
ขับรถ 2 ชั่วโมงแต่แปลงนี้นะท่านไม่ต้องไปคิดอะไรเลยนะไอ้ไร่ละ400,000 กว่าเนี่ยบางคนก็บอกว่าแพงบางคนก็บอกว่าถูกแต่ถ้ามูลค่าทางจิตใจคือต้นไม้เนี่ย
อ่า
ยังไงก็คุ้ม
คุ้ม
คิดซะว่าซื้อที่เนี่ย0 บาท
อ่า
ที่เหลือเนี่ยอีก 1,470,000เป็นค่าต้นไม้ไป
70,000เนี่ย ค่าต้นไม้ไป
คิดอย่างนี้จะได้สบายใจ
ที่เป็นปีละไปเลยนะต้นไม้อายุเท่าไหร่อ่ะกี่ปีเนี่ย
บางทีต้นไม้เนี่ยเขาบอกว่าไม้เศรษฐกิจเนี่ยมันวัดกันที่ อายุใช่ไหม
ใช่
ยิ่งแก่ยิ่งแพง
อ่า
ทำไมแล้ววันนั้นเห็นเมียน้อยคนที่สี่ที่บอกว่าทำไมมันยิ่งแก่มันยิ่ง
<laughs> งี่เง่า
งี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยล่ะไม่เหมือนกันใช่ไหม
<laughs> ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อันนั้นเป็นเขาเรียกอะไรสันดาน สันดานของที่อื่นเขา
เอาง่ายๆเลยเขาหลอกด่า
ประมาณนั้นเนี่ย
เอาตรงๆเลยเนี่ยที่ดูฟอร์มต้นนั้นดิ
เนาะผมว่าสวย
ต้นไม้เขาเรียกเป็นฟอร์มใช่ไหม
ต้นไม้เรียกฟอร์ม
ฟอร์มมันสวย
เรามาทำแบบแล้วเอาอากาศดำๆเนี่ยออกกันหน่อย
แต่งให้สวยเลยมาปลูกบ้านอยู่ตรงนี้ก็ได้แต่ขออย่างเดียวคือขอให้ท่านอนุรักษ์ต้นไม้ไว้
มันก็ ใช่
เนี่ยแล้วก็รับลมโชยๆเลย
ผมว่าเนี่ยมันเย็นสบายเนาะ
ลมดูเสื้อที่อื่นดิ
นี่ไม่ได้ดึงนะไม่ได้ดึงนะ
นะ ระดับสงกรานต์ระดับความร้อน40 องศาแถวนี้ปกติมันก็ร้อนเหมือนกรุงเทพแหละ
อ่า ใช่
บางคนถามแถวนี้ร้อนไหมมันไม่ต่างจากกรุงเทพมากแต่มันโชคดีคือมันไม่มีป่าคอนกรีต
อ่า
มันซับความร้อนได้ตรงธรรมชาตินี่แหละ
บางคนบอกเฮ้ยเด็กกรุงเทพเนี่ยเย็นเย็นก็อยู่ในห้องแอร์
แต่พอออกมาข้างนอกมันก็จะแบบนี้แหละ
ใช่
แต่แล้วหน้าหนาวฤดูหนาวฤดูฝนนี่สวยมาก
สวยมากแล้วก็อากาศก็ดีมาก
แปลงนี้มีข้อเสียอะไร
ข้อเสียเลยคือถนนที่เข้ามาเนี่ยจากลาดยางมาประมาณสัก600 เมตรเนี่ย
เป็นหินคุก
เป็นคุกเข้ามา
อินเทอร์เน็ตก็อยู่ข้างหน้า
อ่า
ไฟฟ้ามีประปามีนะ
ปลามีดิ
ประปาคือเป็นประปาของเทศบาล
ใช่ครับ
เพราะแปลงนี้จะมาขุดบ่อก็ได้จะมาปลูกบ้านก็ได้
ได้หมด ได้หมด
แล้วถ้าไม่ต้องกลัวว่ามองไปแล้วเงียบเหงานะ
เดี๋ยวพรึบพรับ
เขาเพิ่งเปิดขาย
ใช่
เราเพิ่งเปิดขายเนี่ยวันเนี้ย
ก็วันนั้นมาอะไรเรียกน้ำย่อย
มาเรียกว่ายิง teaser ยิง teaser ครั้งแรกก็มั่วแล้วอะ
มัวไปแล้ว
ราคาคนละเรื่องกันเลย
<laughs>
แต่ เอาง่ายๆแถวนี้มันมีหลายแปลงแปลงนึงก็มี3 ไร่4 ไร่2 ไร่อะไรก็ว่ากันไป
ใช่
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน
ไร่ละ
420,000ครับผม
420,000 แต่วันนี้เรา มานำเสนอแปลงนี้
แปลงนี้ก่อน
ที่มีมองว่ามีข้อเสียไหมแปลงนี้
ก็เนี่ยที่ข้อเสียคือเนี่ย
ถนน
แล้วก็ถนน
แล้วมีอะไรอีกไหม
ตัวอื่นผมว่า แทบจะไม่มีนะ
ที่ดินทุกแปลงมันมีข้อเสียหมดแหละ
เออ
จะมีมากมีน้อยบางคนโอ้บางที่ที่สวยจัดเลยนะข้อเสียคือราคาสูง
อ่า
มันก็
คือเราชอบราคานี้ก็เราพอได้อย่างตัวอาทิตย์อื่นนะราคานี้พอได้ธรรมชาติดีเราก็ว่าดี ข้อเสียคือถนนเนี่ยที่มองไว้ขนาดนั้น
แถวนี้มันมีหลายราคาบางทีเนี่ยพันธมิตรเราเขาก็ขาย 200,000 300,000 ก็มี
มี
มันอยู่ที่ท่านเราไม่ได้ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก
อ่า
เหมือนเนี่ยตรงข้ามถนนเนี่ยอาจจะ 300,000 ก็มี
มี
600,000 ก็มี
มี
มันไม่มีอะไรเป็นตัวกำหนด
ใช่
เหมือนมูลค่าคนเนี่ยมันวัดกันไม่ได้นะ
อ่า
อย่างที่อื่นอย่างเงี้ยเห็นอย่างเงี้ยให้ค่าที่อื่น3 บาทเงี้ย ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ที่อื่นนี้ต้องเป็นร้อยล้านพันล้าน
บาทเดียวก็เอาแล้ว <laughs> แพงไปที่
3 บาทที่แพงไปเพราะฉะนั้นมันไปวัดมูลค่าไม่ได้
อ่า
ก็ถ้าแปลงนี้ใครชอบยังไงก็ลองดูเป็นทางเลือกให้กับท่าน
ใช่ครับ
เมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะกว้างคุณยาวเท่าไหร่หรือบอกแล้วนะ
อ่ะบอกไปแล้วทางนู้นประมาณ70ทางด้านหน้าเนี่ยประมาณ50
เดี๋ยวที่จะพาไปดูตรงหลักสักหน่อยไหม
ได้ได้เอาสิเอ
เผื่อมีเลข
อ่า
ที่ไม่ที่ คือ FC เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาชมเราเนี่ยบางคนบอกเอ้ยฉันยังไม่พร้อมนะทำยังไงถึงจะฉันถึงจะพร้อม
อ่า
มีวิธีหนึ่งที่ฉันจะพร้อมได้เร็วที่สุด
คือเล่นลอตเตอรี่แล้วก็แฝงไปเลยอันเนี้ยแปลงเนี้ย3 ไร่ครึ่งแล้วก็แฝงตัวเลขเข้าไปให้จุดหนึ่งอ่า
คือมันเป็นแค่แบบติดไปนวมสนุกสนุก
อ่า
คือที่ดินทุกแปลงเวลาซื้อนี่ต้องมีเลขหลักโฉนดนะ
ใช่
หลักหมุดหลักปูนตรงนี้นะ
ที่เรื่องเราพามาดูคือเราไม่ได้มาให้ตัวเลขแบบว่าให้ไปแทงลอตเตอรี่และอะไรกันหรอกเราใช้ดูว่ามันเป็นโฉนดคุดแดงมีหลักหมุดหลักเขตชัดเจน
ใช่แค่นั้นเองที่เหลือคือ
อ่า
option โปรโมชั่นตัวเสริม
<laughs> ใช่ จะถึงไหมเนี่ย
ถึงดิ
เออ
บางคนก่อนชมเรานี่บางทีนะ พอเราจะลงคลิปปุ๊บนี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวไปเอากระดาษก่อน
อ่ะ
ไปเอาปากกาก่อน จะไลฟ์สดยังไงบอกล่วงหน้านิดนึงเดี๋ยวหาปากกาไม่ทัน
เออบางคนหัวม้วนไม่ดูอะเพราะว่า สองคนมันมามันจะต้องบอกไปปลายม้วนหน่อยอะไรเงี้ย
คือง่ายๆเลยชมเราเพื่อหาตัวเลขเพื่อความบันเทิงได้ทุกอย่างบางคนบอกเงินฉันมีอยู่ในบัญชียังไม่ถึงพันเลยฉันจะซื้อที่ราคาเป็นล้านได้ไง
อ่ะ เอาสิ
ชมเพื่อสร้างกำลังใจ
เอา สองใบก็200เฮ้ยตอนนี้เขาออกข่าวมานะขายเกิน80โดนนะ
เราจะพูดเรื่องนี้จริงเหรอ
ก็เอาเป็นข่าวไงตามกระแสหน่อยนึง
อ๋อ ที่อื่นนี่ใส่เสื้อสีฟ้านี่บ่งบอกอะไรเปล่า
มึงบอกว่า
มังกรฟ้าปะเนี่ย
ฟ้า ฟ้าเหลือง
ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ คือ เราก็ไม่กล้าวิจารณ์เรื่องนี้เนาะ
อ่า
ไม่กล้าพูดมากเดี๋ยวมันจะเข้าตัว
<laughs>
พยายามจะเลี่ยงๆออกมาก่อนเพราะว่าบางคนก็เข้าใจนะ
อ่า
เราเข้าใจเอาเป็นว่าเราเข้าใจแล้วกัน
ใช่ ไม่เข้าใจก็ย้อนไปดูตัวข้างหน้า <laughs> นี่
มีไหม
นี่ดิเนี่ยเขาทำไม่อย่างดีเลยเนี่ย
เดี๋ยว อะไรอะ
สี่ชอช้างหรือซอโซ่เนี่ย
4
แล้วก็7118
7118บางทีชมที่อื่นเนี่ยท่านต้องไปขูดตัวเลขเอาแป้งมาใช่ไหม
อ่ะ
มาขูดตัวเลขกับต้นไม้ของเราไม่ต้อง
ไม่ต้องเราบอกกันจะ
เดี๋ยวเรามาขูดตรงนี้ถ้าเกิดสมมติมันไม่มีแป้งก็หน้าที่อื่น
หน้าถูโอ้
หน้าถูปุ๊บ มันการเรียกไปยังไงอะรีวิวตัวเลขสมัยใหม่เอาหน้าถูตัวเลขเดี๋ยวขึ้นเลย
โหวันนั้นเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ จะไปธุระ
ทำไมอะ
ล้มรถล้มถนนนี่ยุบเป็นคืบเลยอะ
ทำไมอะ
หน้ามันด้านนะดิ
อ๋อหน้าหนาโอ้ตอน
หน้านี่ดูยังดูดีเลยไหม
โอ้ตรงนี้ถนนเขาไม่แย่หมดเลยเหรอ
ก็เนี่ยต้องไปซ่อมให้เขาเนี่ย
โอ้โหแทนที่หน้าตัวเองจะไม่เป็นแต่หน้าไม่เป็นไรเลย
หน้าไม่เป็นไรเลย
ปกติถนน
หน้าหนาขนาดนั้นเนี่ย
ซุปเปอร์หน้าด้าน
<laughs> คนอะไรหน้าจะหนากว่าถนนเนาะ
เอาอย่างนี้ก็ โอ้อย่างที่อื่นนี่ไม่มีหน้าด้านแบบเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมาก
ใช่
ใครบ่นนิดนึงใครแซวนิ่งไอ้พ่อรูปหล่อเครียด
อ่ะ เครียดสิ
ข้าวปลากินไม่ได้
โอ้โห3 วัน
เอาเรื่องจริงมาพูดเงี้ยบางทีมันก็เนาะ
มันโอ้โหมัน
บางทีก็เอาไว้ในใจเถอะไอ้รูปหล่อไอ้หน้าอายุน้อยไอ้หน้าเด็กอะไรเงี้ยบางทีมัน
ดูผิวนี่ขาวผุดพองอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้อ่ะ
ไอ้ ผิวเหมือนหยวกกล้วยเงี้ยมันก็ทำให้ที่อื่นเครียด
เครียดสิ
บางทีก็เรื่องพวกนี้เราต้องขอร้องเลยนะอย่าชมกัน
เอาเรื่องจริงมาคุยมัน
พยายามบางทีเราก็ต้องเสแสร้งนะเรื่องจริงเราเก็บไว้ในใจ
ใช่
เดี๋ยวคนจะหมั่นไส้กัน
<laughs> เอาก็ฝากไว้ด้วยเนาะ
ไปถึงข้างหน้านู่นที่อื่น
ฝากไว้ด้วย
นี่ถึงเดี๋ยววิวมันสวยแป๊บนึง
เออ
นี่
คุยกันโม้มากไปหน่อยไงไม่ได้ดูไม่ได้ดูวิวนอกๆเลย
ดูวิว วิวนี่แถมฟรีไหม
แถมไปเลย
อันนี้1 จุดเท่าไหร่นะ
7
47 ล้าน3 ไร่ครึ่งไร่ละ420,000ซื้อที่แปลงนี้ไปก็ได้อย่างนี้
เอาง่ายๆไร่ละ420,000นะ3 ไร่ครึ่งท่านไปคูณใหม่ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวลุงบอยก็จะคูณผิดอีก
ไปกดเครื่องคิดเลขเอา
<laughs>
แต่เราพยายามบอกราคาแต่ไร่คือเจ้าของเนี่ยเขากำหนดมาเลยว่าเนี่ย ไร่ละ 420,000ที่เหลือเราก็ต้องเฮ้ยไอ้แปลงนี้มัน3
เหมือนกันหมด
ไร่ครึ่งเว้ยไอ้อันนู้น3 ไร่กับ18 ตารางวาอันนู้น2 ไร่26 ตารางวา
นั่นแหละ
เราก็เบอร์ดิ กดเครื่องเลขเราเบอร์เลยเพราะราคาต่อหน่วยเขาเท่ากัน
<laughs>
คือ 420,000
ต่อไร่
ต่อไร่ต่อไร่ไม่ใช่ต่อแปลงนะ
ถ้าต่อแปลงแล้วเดี๋ยว สองคนเราคนละ4 แปลงเนาะ
โอ้สบายเลย เดี๋ยวผมขายต่อที่อื่นที่อื่นจะได้เมียน้อยครบทุกคน ใครมีเมีย
9 คนเนี่ยนะ
พูดได้ไหมเนี่ยใครมีเมียหลายๆคนนี่แอบมาซื้อเมียให้เมียได้เลยนะ
<laughs> นี่ไม่อย่าอย่างนั้นอย่าอย่างนั้น
อย่างนั้นไม่ดีใช่ไหมอย่าเอาที่อื่นเป็นตัวอย่าง แต่ส่วนใหญ่ไม่มี FC เรานี่โอเคหมด
โอเคหมด
ไป
<laughs>
ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
พอเหอะ
เดี๋ยวงานเข้า
ครอบครัวร้าวฉานคืองานของเรานะเนี่ย
ส่งท่านผู้ชมตรงไหนดีที่
เอานี่ดิอันนี้เนี่ยใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้วย
ที่อื่นส่งแบบลีลาแบบสบายใจสบายใจแบบร้อนก็จริงอ่ะแต่แบบ มันร้อนแบบมีความสุขอ่ะส่งยังไงอ่ะ
ก็ขอฝากไว้ด้วยนี่แปลงนี้เลย3 ไร่ครึ่ง <laughs> เป็นไง
นี่อาจารย์เฉลิมชัยใช่ไหม
ดูแล้วเหมือนจะบ้าเนาะ
<laughs>
ไร่ละ420,000อย่าลืมอย่าลืมโฉนดคุดแดงด้วยอยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรี
ถ้าชอบก็ทักทายกันเข้ามา
ทักทายกันเข้ามา
มันจริงๆมันมีหลายแปลงแต่อย่าเพิ่งพูดถึงแปลงอื่นพูดถึงแปลงนี้ก่อน
แปลงนี้ก่อน
ถ้าท่านมาแล้วแปลงนี้ไม่ชอบค่อยว่ากันราคามันเท่ากันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจำนวนไร่มันไม่เท่ากัน
ก็ท่านมาบอกเอ้ยมาชอบแปลงนี้เดี๋ยวจะดูสัก3แปลงเดี๋ยวก็ไล่เลยเนี่ยดูไปเลย
เดี๋ยวค่อยมาคุยเพราะว่าถ้าคุยตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวแปลงอื่นเราเก็บค่ารีวิวไม่ได้
<laughs>
ไป
ก็ขอฝากไว้ด้วยเนาะอากาศร้อนๆก็อย่าไปร้อนตามอากาศจิตใจอย่าร้อนก็ทำจิตใจให้ร่มเย็นจิตใจให้เบิกบานและชีวิตของท่านก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นฝากไว้ด้วย
บ้าๆบอๆอย่างเราแล้วก็จะสบายใจ
ครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วย แต่ถ้าท่านจะมานัดหมายล่วงหน้าสัก1 วันเนาะ
หนึ่งวันที่อึ่งหายตัวไม่ได้ช่วงนี้
ครับผม
จะได้ไม่หรอกหนึ่งวันปุ๊บสมมติโทรมาวันนี้ปุ๊บเย็นที่อึ่งจะได้เอาข่าวเข้าของออกจากบ้านมาก่อนแล้วพรุ่งนี้เขามารับท่าน
<laughs> บอกลูกค้าอีก3
จะได้บอกเมียได้
วันมาถึงเนี้ย
เดินทางไกลนิดนึง
มันเราต้องมารอ
ขอให้สร้างหลักฐานไว้ให้เรานิดนึงว่าท่านจะมาที่ถึงจะได้ไปแต่งเรื่องต่อได้
ไม่ต้องขนาดนั้น
ไม่ต้องเนี้ยวันเดียวพอแล้ว
ล่วงหน้าสัก 1 วันพอ
จะได้เดินทางมารอได้
ครับผม
เอาไป
ก็ให้ท่านทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานทุกด้านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
แต่จริงๆล่ะ
<laughs> ร้อน
โคตรร้อนเลย
<laughs> แดด
ไปครับสวัสดีโชคดีมีความสุขใจเย็นๆกันครับ
เจียงตรงเลยอะ